สวัสดีชาว BumpUpIT ครับ วันนี้อยู่กับผมกับการทดสอบเกมบน Xiaomi 12 ครับ วันนี้ผมเล่นกับหูฟังตัวที่เป็น Xiaomi Buds 3T Pro ด้วยนะครับ จะดูว่ามันจะแหลกหรือเปล่านะครับสำหรับหูฟังและก็ประสิทธิภาพของเกม PUBG แล้วกันครับ วันนี้ไม่ได้เล่น PUBG นานมากครับ วันนี้เรามาลองกันนะครับสำหรับ PUBG บนตัว Xiaomi 12 นะครับ ตัวนี้ก็เป็น Snapdragon 8 Gen 1 ครับ ปรับกราฟิกได้ทุกอย่างเรียกว่าสุดกันเลยทีเดียวครับ มาพร้อมกับการ์ดจอที่เป็น Adreno 730 ครับ พูดก็พูดว่าตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวที่แรงที่สุดของโลกณเวลานี้สำหรับฝั่ง Android ก็ว่างั้นนะฮะตัว Xiaomi 12 เนี่ยนะครับหน้าจอของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 6.28 นะ ขนาดเรียกว่ากระทัดรัดหรือว่าเรียกว่าเป็นแบบ compact เลยก็ว่าได้นะครับ อัดหน้าจอไปด้วยครับ แล้วก็เล่นเกมไปด้วยนะครับ เสียงนะครับตัวนี้มาพร้อมกับลำโพงคู่นะครับที่จูนผ่าน Harman Kardon นะครับเสียงกระหึ่มมากๆคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะมาเล่น PUBG กันนะครับ จะพยายามตัดให้น้อยที่สุดละกันนะครับคุณผู้ชมจะได้เห็นว่าเราเล่นแล้วแบบลื่นขนาดไหน มันขนาดไหนนะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของความร้อนกันนิดนึงในช่วงของการเล่นตอนช่วงปลายๆแล้วกันครับ วันนี้ลงไปเนี่ยนะครับลุยเดี่ยวนะครับ ก็ เข้าไปในกลุ่มเพื่อนที่ไม่รู้จักกันแหละครับ ก็ลองเข้าไปแล้วก็ปิดทุกอย่างครับ ปิดเสียง ปิดไมค์ ปิดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูเดี่ยวๆเลยฮะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับอัดหน้าจอไว้ได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมอัดหน้าจอที่เป็น Full HD นะครับ แล้วก็ใช้เสียงของระบบ แล้วก็ผมก็พากย์เสียงทับลงไปนะฮะ Xiaomi 12 เนี่ย ตอนนี้เขาวางขายแล้วเนอะ ขายมาตั้งแต่วันที่ 2 เมษายนนะครับ ก็สำหรับตัวที่เป็น Xiaomi 12 เนี่ย ก็อาจจะเหมาะคนที่แบบชอบโทรศัพท์มือถือแบบกระทัดรัดนิดนึงนะฮะ แล้วก็ราคาสำหรับแบบถ้าเกิดว่ามีโปรนะ จะอยู่ประมาณสักหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะครับ เป็นมือถือที่น่าใช้มากๆเลยทีเดียวนะครับ ได้ชิปเซ็ตที่แรงเลยทีเดียวครับ mark จุดได้เรียบร้อย เราจะไปลงที่สนามบินนี้ฮะผมตั้งชื่อว่าเป็นสนามบินดอนเมืองครับ เพราะว่าอยู่ใกล้บ้านผมนะฮะ <laughs> เอาละครับ บินแล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับ ก็ ลงไปเนี่ยจะทำจริงจริงๆจะลงไปคนเดียวนะ ไม่อาจจะเอาใครไปตายด้วยนะคุณผู้ชมครับ <laughs> แต่ว่าก็มีสมาชิกตามมา1คนนะฮะ อาจจะเห็นคุ้นๆชื่ออะไรแบบนี้นะครับ ผมตั้งชื่อไว้เป็นว่า Bump Up TV นะ ก็สำหรับที่ใครแบบเล่นแล้วเจอผมก็มาชวนผมไปเล่นด้วยได้นะครับ ไม่ค่อยเก่งครับ <laughs> ปกติจะใช้ตัวเครื่องที่เป็นตัวRed Magic นะ มันจะมีปุ่ม LR เนาะ แต่วันนี้เนี่ยพอปรับมาเป็น Xiaomi 12 มาดูดีว่าผมจะปรับตัวแล้วกลับมาเล่นได้ มันสักขนาดไหนครับนะ ลงมาเรียบร้อยนะครับ อันดับแรกเลยก็ต้องเก็บของครับ ในสภาวะที่เราลงในสนามบินแบบที่คนเยอะๆแบบนี้คุณผู้ชมครับ สิ่งหนึ่งที่ถ้าเป็นเครื่องที่ไม่แรงแล้วมัน มีอาการแหลกๆอะไรแบบนี้นะ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยรอดคุณผู้ชม แต่ว่าตัว Xiaomi 12 ตัวนี้นะ ผมก็สามารถที่จะเก็บของเก็บกล้องต่างๆนะครับ แล้วก็แผนการของผมก็ไม่มีอะไรมากครับ เดี๋ยวเราไปหา จุดที่พอที่จะซุ่มได้นะครับเป็นพวกที่ชอบซุ่มนะฮะ <laughs> โอเคนะครับมีเพื่อนตามมานะครับเอาละครับเข้ามานะครับ ได้ยินเสียงครับโอ้โหแถวนี้นี่น่าจะเดือดน่าจะเดือดนะครับต้องเร็วนิดนึงนะครับต้องเร็วนิดนึงน้องบัมต้องเร็วนิดนึงนะครับถ้าช้านี่โดนแน่นอนนะครับแต่ว่าโชคดีเราได้คูณ6มาแล้วนะฮะเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูสักนิดนึงว่ามันมีใครที่แบบว่าอยู่แถวนี้เอ้ามีเพื่อนเราเองนะเพื่อนเราเองมาไปด้วยกันได้ไปด้วยกันได้นะครับช่วยกันช่วยกันนะครับไม่รู้จักกันนะเพราะว่าอัดคลิปไปด้วยโอ้ยโอ้ย นี่นะฮะนี่นะฮะจังหวะแบบว่าแหม่กระทันหันแบบนี้นะครับมานั่งซุ่มรอยิงผมอยู่แบบนี้นะฮะแหมให้มันรู้จักผมซะบ้างวันนี้ผมมาพร้อมกับ Snap 8 Gen 1 นะฮะแน่จะมาแพ้กะโหลกกะลาได้ยังไงนะครับ <laughs> โอเคครับเก็บยาเก็บอะไรให้เรียบร้อยแล้วที่สำคัญนะครับผมจะเก็บถังน้ำมันเอาไว้ติดตัวตลอดนะฮะไม่ใช่เอาไว้ระเบิดตัวเองนะครับ <laughs> เอาไว้เติมน้ำมันนะครับ <laughs> ให้กับรถที่ผมจะชอบวิ่งชอบอะไรเงี้ยแล้วผมก็เป็นแบบโรคจิตมากคือแบบชอบแบบหาพวกเครื่องร่อนแล้วก็บินบินบินสักพักโดนยิงร่วงมาตายอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่ามันชอบแบบรู้สึกแบบในชีวิตจริงไม่อาจจะอยากบินเครื่องร่อนอะไรอย่างเงี้ยนะเอาพูดไปเรื่อยเอามาอีกตัวนึงครับจัดไปตัวนี้เหมือนจะไม่ใช่บอทนะฮะอะไรแบบว่ากำลังจะวิ่งวิ่งมานะครับนะละเอายิงไม่โดนยิงไม่โดนไปลุยนี่นะครับปุ่มเปิมนะครับก็เรียกว่าเข้ามือพอสมควรเลยทีเดียวนะครับนี่ฮะฟรึบเรียบร้อยจัดไปแล้วครับ1ดอกนะครับนี่เป็นศพที่2ครับเก็บของสักหน่อยตัวนี้น่าจะไม่ใช่บอทนะครับวิ่งทะเลอะทะล่ามาแบบนี้นะฮะ จัดไปครับอุ้ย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 จะรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหมโอ้ยโอ้โหเกือบตายคุณผู้ชม <laughs> กำลังเก็บของมันเพลินโผล่มาแบบนี้โอ้โห เรียบร้อยเลยครับโอ้ใจหายใจหายใจคว่ำหมดเลยนะครับเติมเลือดด่วนนะเติมเลือดด่วน ก็อันนี้ก็เป็นการเล่น PUBG ที่ไม่เล่นมานานมากนะฮะแล้วก็เรียกว่าสดมากๆทีเดียวนะครับตัดออกเฉพาะช่วงที่แบบว่าแบบว่าลังเลเดินแบบวนเวียนวนเวียนอะไรแบบนี้นะแต่ว่านี่คือทั้งหมดของคลิปนะฮะที่เล่นผ่านการอัดหน้าจอของ Xiaomi12 นั่นเองครับมาแล้วครับเก็บปืนให้เรียบร้อยครับ พูดถึงเรื่องของความร้อนนะผมว่าตัว Xiaomi12 เนี่ยสามารถควบคุมความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับเกมหนึ่งเนี่ยนะครับผมเล่นประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับความร้อนเนี่ยเรียกว่าน้อยมากนะฮะน้อยมากเลยนะครับ เอาละครับผมได้คูณ6มาแล้วนะครับต้องเตรียมตัวสอยครับถอยหลังไปนิดนึงเพื่อเพิ่มองศาในการเล็งขึ้นไปที่นี่ครับป้อมอุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่นี่นี่โอ้ยนี่นะฮะนี่นะฮะเพื่อนเราเพื่อนเราเราเสียเพื่อนไปแล้วนะครับเพื่อนนั้นวิ่งไปทางนู้นนะฮะ แหมก็ไม่ได้คุยกันนะครับขอโทษทีนะครับ เอาละครับไปช่วยก็ไม่ทันซะด้วยนะฮะกำลังจะแบบเป็นพลซุ่มยิงเลยนะครับ นะฮะสไตล์ซุ่มอย่างเรานะครับ ขอดูสักนิดนึงก่อนขอดูสักนิดนึงก่อนว่า จะมีใครอยู่ตรงนั้นน่าจะมีใครไปเก็บศพเพื่อนอยู่นะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอน้องบัมดูสักนิดนึงซุ่มนั่นนั่นนั่นแน่นั่นนั่นแน่โดนไหมเนี่ยเรียบร้อยครับแหมโหนี่นะครับ กล้องคูณ 6 ครับนี่เรียกว่าไหลลื่นมากๆไหลลื่นมากๆนี่ฮะ ก็นี่เล่นกันจริงๆนะครับ แล้วก็อยากให้เห็นว่ามันจะเอาตัวรอดได้ดีขนาดไหน ยิ่งเครื่องที่แบบว่าลื่นๆนะฮะ แล้วก็ผมใช้หูฟังของตัวที่เป็น Xiaomi Buds 3T Pro ด้วยนะครับสรุปก็คือว่ามันไม่แหลกเลยคุณผู้ชมครับ ตอนที่ผมทดสอบกับตัว Xiaomi 12 Pro นะฮะก็ไม่แหลก Xiaomi กับตัวที่เป็น Xiaomi 12 ธรรมดาตัวนี้ก็ไม่แหลกครับแม่แปลว่ามันใช้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆ จับคู่กันปุ๊บ ไม่แหลกเลยครับ ยิงปุ๊บมาปั๊บเสียงแบบว่าไม่ต้องกลัวอีกเลยนะครับว่ามันจะ delay บางทีมันสับสนไงแบบเฮ้ยมีคนคานเข้ามาทางซ้ายทางขวาอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วมันจังหวะถ้ามันช้าอย่างเงี้ยมันก็แบบหันไปไม่ทันโดนยิงตายซะแล้วอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเก็บปืนอีกสักหน่อยหนึ่งครับนี่ฮะ เจ้าพ่อเก็บนะฮะเก็บไว้สักนิดนึงนะฮะเก็บไปบางทีไม่ได้ใช้ เก็บไปไม่ได้ใช้นะฮะนี่เราเหลือเพื่อนอีกหนึ่งคนนะครับ แต่เพื่อนอีกหนึ่งคนนี่ น่าจะอยู่ไกลจากเราประมาณหนึ่งนะครับนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมจะต้องออกจากจุดที่เป็นจุดเขาเรียกว่าอันนี้ตรงนี้เป็นจุดอันตรายนะครับ เพราะว่าถ้าผมลุกมาแล้วมีใครซุ่มอยู่นี่เนี่ยผมโดนยิงได้แบบง่ายๆแน่นอนนะฮะเดี๋ยวผมขอขยับเข้าไปที่มีเกาะกำบังสักนิดนึงนะครับ ยังคงแบบฟังเสียงที่มันซุ่มอยู่นะฮะมันต้องมีคนซุ่มแน่นอนนะผมว่านะ หรือผมจะคิดไปเองก็ไม่รู้นะแต่ผมคิดว่าน่าจะมีคนซุ่มอยู่นะครับเอาละฮะเอาละครับ ไหนอยู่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 ไหน หาก่อนเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนนะครับขอนั่งตรงนี้แล้วกันเผื่อจะมีอะไรอิงๆไว้อุ้ยเพื่อนโดนเพื่อนโดน เพื่อนโดนนะครับโอ้ไปช่วยไม่ทันไกลด้วยอ่ะไม่น่าทันนะฮะเพราะว่าโดดกันไปคนละจุดนะครับคิดว่าไม่น่าทันนะครับ ขอเล็งนิดนั่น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 แน่อยู่บนหลังคาอยู่บนดาดฟ้าอุ้ยอุ้ยยิงสักนิดเอ้ยโอ้มันดีดมากเลยนะ มันดีดมากเลยอาจจะไม่โดนนะครับอาจจะไม่โดนอ้าวโดดมาทางซ้ายอีกตัวนึงครับโอ้โหเดี๋ยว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  ใจเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้นี่ถ้ามันมาข้างหลังผมมานี่ไงผมบอกแล้วตรงนี้มันอันตรายนี่โอ้ยตัวดีนะเนี่ยตัวนี้บอดโอ้ยโอ้ยโอ้ยเรียบร้อยนะครับแม่โหตรงนี้นี่คือแบบเป็นจุดอันตรายมากๆครับไม่ควรมาจริงๆครับเดี๋ยวต้องหาที่ move ละต้อง move ครับตรงนี้ไม่ได้จริงๆนะครับ โอ้ดูข้างหลังมา2ตัวนี้ถ้าไอตัวข้างหลังมันวิ่งมาตัวนี้เรียบร้อยนะคุณผู้ชมบอกได้เลยว่าผมตายอย่างเขียดแน่นอนนะครับ นี่ครับยิงกาดไปก่อนนะฮะยิงกาดไปก่อนนะครับอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งนะพวกบอทอย่ามายุ่งนะอย่ามายุ่งกับฉันนะโอเค ฉันมีทั้งคูณ6เลยนะนี่ ยิงกาดไปนะครับ กลัวไงกลัวไงกลัวไงยิงไปยิงไปเล็งไป โอเคกลับมาดูด้านหน้านิดนึงนะฮะดูซิว่ามีใคร อยู่ตรงจุดนั้นหรือเปล่านะครับเหมือนจะไปกันหมดแล้วจำได้ว่าเมื่อกี้นี้ เพื่อนตายแล้วมีคนมาตายตรงนี้ที่เราสอยไปเอาละครับ รวบรวมกำลังใจไปตายเป็นตายครับ ตัวข้างหลังตายเก็บไป5ศพเรียบร้อยนะครับ น้องบัมเก็บไป5ศพขอมาเก็บของสักนิดนึงครับตรงนี้ก็เป็นจุดที่อันตรายจุดหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเก็บของไม่ดีหรือว่ามีคนซุ่มอยู่นี่โดนแน่นอนนะครับต้องเก็บให้เร็วที่สุดนะครับมีทั้งปืนกลด้วยนะครับแล้วก็เรามีคูณ8เพิ่มเข้ามานะฮะเราเอาคูณ8เรามาใส่กับตัวที่เป็นตัว sniper เราได้นะครับแล้วก็ปืนกลใส่กับคูณ6ซะนะครับเอาละครับตอนนี้ผมน่าจะของครบแล้วแต่ว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่ามาทำไมวะเนี่ยมาหมอบทำไมตรงนี้เนี่ยโอ้โหโคตรอันตรายอะตรงเนี้ยโคตรอันตรายนะฮะเนี่ยเคลียร์ของไม่ได้นะครับขยับสักนิดหนึ่งครับเอาคูณ6ไปใส่ไว้กับปืนกลนะครับแล้วก็มีปลอกเก็บเสียงใส่ไว้ให้ครบแบบนี้นะฮะโอ้แล้วครับตอนนี้เนี่ย เราไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่าเหลืออยู่2คนเท่านั้นเองในเกมนะครับแล้วก็ไม่สามารถที่จะคุยกันได้ด้วยนะครับเพราะว่าผมต้องใช้สมาธิอย่างสูงมากๆจริงนะครับเอาละครับผมเล็งไปนิดนึงเมื่อกี้เห็นมีคนอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับตอนนี้น่าจะไม่มีใครครับเราต้องเข้าวงแล้วคุณผู้ชมต้องเข้าวงแล้วครับ ต้องเข้าวงนะครับมานะครับเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาทำไมเนี่ยมัน AR เหมือนเดิมมันแหละโอ้โหตื่นเต้นไปไหนเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับตั้งแต่ต้นคลิปว่าไม่ได้เล่นนานมากครับนี่กลับมาเล่นอีกรอบนึงก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นจริงครับเอาละครับ ตอนนี้สิ่งที่เราต้องทำคือหารถและเข้าวงครับเอาละครับหารถหารถหารถเหมือนผมจะเห็นรถแล้วครับรถอยู่ทางขวานะครับ เอาละครับไปนะครับไปครับตรงทางซ้ายนี่น่าจะเคลียร์หมดแล้วแต่ไม่รู้ว่าของมันอยู่ตรงไหนนะอาจจะตายไปแล้วก็ไม่เอาแล้วครับผมขอเข้าวงก่อนดีกว่าครับเอาละครับเรามาขับรถเข้าวงกันนะครับนี่ บอกได้เลยว่าเครื่องฉันลื่นมากๆทีเดียวนะครับรถสีแดงน่าจะไม่เหมาะเท่าไหร่นะครับเอารถสีขาวแล้วกันนะครับ นี่นะครับฟรืดนี่นะครับเกมนี้ไหลลื่นจริงๆนะครับเฮ้ยจริงๆเล่นไปเล่นมานะบอกตรงๆว่าไอ้ 6.228 นิ้วเนี่ยจอตัวนี้เนี่ยที่เป็นจอสีของเขาก็คือ 12 บิตนะ 68,000 ล้านสีเนี่ยเฮ้ยสีมันสวยมากคุณผู้ชมแล้วก็มันก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะผมว่าสำหรับคนที่แบบเล่นไปสักพักก็จะชินเนี่ยแต่ปกติผมชอบเล่นจอใหญ่ไง 6.7 อะไรประมาณเนี้ยนะครับเจอเพื่อนละเพื่อนมารับแหมเพื่อนน่ารักมากนะครับเพื่อนมารับแต่ว่าเราไปก่อนครับเพื่อนเพราะว่าตรงนี้มันเป็นโซนระเบิดนะฮะไปครับวิ่งไปวิ่งไปครับผมวิ่งไปวิ่งไปครับวันนี้เราน่าจะได้ที่1หรือเปล่าไม่รู้นะครับนี่ฮะวิ่งไปนะครับ คิดว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไป กลางๆนิดนึงแล้วก็ไปนอนซุ่มแล้วกันเพราะว่า ผมมีทั้งปืนกลนะครับปืนไม่ใช่ปืนกลปืนกลนะครับแล้วก็มีทั้งปืนที่เป็นแบบ sniper นะครับคูณ8ครบเลยทีเดียวนะครับ รอเพื่อนสักนิดนึงก่อนรอเพื่อนสักนิดนึงก่อนนะครับ ป้องกันให้เพื่อนเขาหน่อยนึงนะครับดูซิเพื่อนที่จะมาเป็นไงบ้างมีใครตามมาหรือเปล่า เพื่อนมาเดี่ยวๆนะครับนี่ก็ไม่ได้คุยกันนะฮะแต่ว่า รู้แล้วล่ะว่าต้องไปด้วยกันนะครับประมาณนั้นนะครับ มายางมายางมีใครมาเปล่ามีใครมาเปล่าคอยส่องให้นิดนึงไม่มีนะครับไปเพื่อนโอเคขึ้นรถครับผมมา เราจะไปจัดกันนะครับที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับนี่แกตก้าดีไหมน่าจะต้องไปแกตก้านะเพราะว่า ดูจากโซนแล้วนี่นะครับ น่าจะจบที่แกตก้านะ นี่นะครับนี่อัดหน้าจอไปอย่างไหลลื่นนะครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เรื่องของระบบเสียงและหน้าจอนะครับ เรียกว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ ตัวนี้นี่แบตเตอรี่นะครับ ก็สามารถที่จะ fast charge ได้ถึง 67 วัตต์นะครับ ครับชาร์จได้อย่างรวดเร็วมากครับ นี่มาครับเก็บของอีกสักหน่อยนึงนะฮะเพราะว่าผมยังไม่มีระเบิดควันครับ คือในช่วงที่มันจะเป็นท้ายๆเกมเนี่ยนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะค่อนข้างที่จะเก็บระเบิดควันค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า ไม่ว่าจะเป็นการช่วยเพื่อนหรือว่าการ หนีเอาตัวรอดอะไรแบบนี้นะกรณีที่แบบต้องหนีเอาตัวรอด ตอนนี้สถานการณ์คือเหลืออยู่ประมาณ เท่าไหร่นะ17 คนนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ผมฆ่าไป 5 คนครับ เหมือนวงสุดท้ายผมจะต้องไปสิงอยู่บริเวณ ตีนเขาครับนี่ซึ่งตรงนี้นี่ผมบอกไว้เลยว่าอันตราย <laughs> จะโดนสะอ้อโดนตัวนั้น <laughs> มันอันตรายมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ ปกติผมจะขึ้นที่สูงนะครับ แล้วก็จะพยายามส่องลงมาครับ เดี๋ยวเราหาที่สูงพอก่อนแล้วกันนะครับ ว่ามันจะไหวไหมนะฮะเอาละครับเข้าวงมาเรียบร้อยครับ ตอนนี้นะครับค่อยๆเลาะมาด้านล่างนะครับ เพื่อให้ถ้าเกิดว่ามีใครอยู่สูงกว่าเราเนี่ยนะครับ จะได้ไม่เห็นเรานะครับ เข้ามาในวงเรียบร้อย และเรากำลังจะไปหาจุดที่เราควรจะอยู่นะครับ หรือว่าจุดที่เราควรจะซุ่มนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมบอกไว้เลยว่าผมว่ามันน่าจะได้นะ มันน่าจะได้นะครับ มันน่าจะได้แล้วสำหรับจุดนี้นะครับ เราซุ่มเลยฮะ ซุ่มเลย โอ้โอ้โอ้ตายแล้วมันมีคนมีมาซุ่มก่อนนะผมโอ้ ตายแล้วตายแล้วตายแล้วเฮ้ยโอ้โหโดนโดนโอ้โหจะตายแล้วจะตายเอ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่าเพิ่งยิงโอ้ตายตายตายเพื่อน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 โอ้ตายแล้วครับ เพื่อนโดนนะครับ เพื่อนโดนแล้ว ตอนนี้เพื่อนโดนแล้วครับเพื่อนถอยมา เพื่อนถอยมานี่นะครับระเบิดควันระเบิดควันน้องบัมระเบิดควันอยู่ไหนมาระเบิดควันครับระเบิดควันอย่าเพิ่งลงมานะอย่าเพิ่งลงมาอย่าเพิ่งลงมา กลัวมาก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 โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายทำไงทำไงจะช่วยเพื่อนก็ไม่กล้าช่วยเพราะว่าเดี๋ยวเอ้ยมันลงมาเอาไงดีระเบิดควันไปอีกลูกนึงระเบิดควันไปอีกลูกนึงโอเคอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงเอาละครับเอาละครับอุ้มก่อนโอ้มาเพื่อนเรามาพี่บัมช่วยเองพี่บัมช่วยเองมาเอามาตรงนี้ตรงนี้เอาเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือดโอ้โอ้โอ้ยทันไหมทันไหมมันยิงตามมาด้วยโอ้ตาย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 จะโดนไหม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 โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาไงดีเอาไงดีเอาแล้วครับพออัดเลือดอัดเลือดครับอัดเลือดครับผมอัดเลือดเอาระเบิดควันอีกลูกหนึ่งเอาระเบิดควันอีกลูกหนึ่งโอ้อัดเลือดอัดเลือดอัดเลือดตอนนี้นะครับโอ้โหต้องบอกไว้เลยว่าอย่ามาเจออย่ามาเจอตอนนี้ ถ้าเจอตอนนี้นี่คือตายแน่นอนครับตายแน่นอนครับเพื่อนเพื่อนอัดเลือดไปก่อนนะเดี๋ยวขออ้อมวงขออ้อมควันขออ้อมควันนะครับจุดเกิดเหตุตรงนี้เราต้องขยับไปอ้อมอ้อมนะครับอ้อมไปอ้อมไปครับเอาเหมือนเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะโดนโอ้เพื่อนโดนโอ้ตายแล้ว โอ้ขอโทษจริงครับเพื่อน ช่วยไม่ได้จริงครับเอ้ยยังมีอีกตัวเปล่าเฮ้ยหรือว่ามีตัวเดียวเฮ้ยเดี๋ยว save นิดนึงว่ามันอาจจะมี2ตัวมันอาจจะมี2ตัวครับโอ้โหเสียดายมากขอโทษจริงครับเพื่อนที่ไม่สามารถไปช่วยได้นะครับมีอีกตัวหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวดูก่อนนะมันมีอีกตัวหรือเปล่า ถ้ามันมีแค่ตัวเดียวเดี๋ยวนะฮะ ถ้ามันมีแค่ตัวเดียวอาจจะเข้าไปนะเก็บของสักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้าวงเอาวงเราอยู่ในวงอยู่แล้วเนาะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้ทำไม่ถูกตื่นเต้นนะฮะเขาเรียกว่าเกือบตายเมื่อกี้ <laughs> โอ้โห แม่ดันมาแอบที่เดียวที่เขาอยู่แล้วเราแอบต่ำกว่าด้วยไงพอแอบต่ำกว่าก็โดนเนี่ยฮะจริงๆมันต้องแอบสูงกว่า แต่แอบสูงกว่ามันก็เสี่ยงมากที่จะโดนจากข้างล่างยิงขึ้นมาครับโอเคไม่มีใครแล้วตอนนี้เราอาจจะต้องเก็บเสบียงของเพื่อนนะฮะเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้เพื่อนรัก เราจะต้องล้างแค้นให้เพื่อนนะครับ นี่นะครับ เข้ามาในส่วนของวงใกล้ๆจบแล้วตอนนี้เหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วนะครับ เหลืออยู่ไม่กี่คนแล้วฮะห้าฆ่าเก้าฆ่าไป6คนเอาละครับส่องครับเห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้วแม็กนัมก็ไป แม็กนัมก็ไปเอาไปไหนไปไหน โอ้ยหายหายโอ้เสียดายจังเลย หายหาย โอ้หาไม่เจอครับ หาไม่เจอหาไม่เจอ โอ้โหเสียดายมากครับ ตัวเมื่อกี้1ตัวนะฮะอยู่ตรงนู้นแล้วก็จุดตกของ AirDrop อยู่ฝั่งนู้นนะครับ น่าจะจบตรงนู้นแน่ๆนะครับ ซึ่งผมเองก็ ขอเช็ค make sure นิดนึงครับว่ามันมีใครส่องผมอยู่ตรงนี้หรือเปล่านะครับไหนๆผมจะอยู่ขอบแล้วนะครับ นี่ฮะหาหาหานะครับ หาโอเค ค่อยๆหาไป หาไปเพื่อความชัวร์นะครับ นี่นี่นี่ทางซ้ายมีไหมทางซ้ายมีไหมทางซ้ายมี นอนนิ่งเลยนะเพื่อนนี่แน่ เรียบร้อยนะครับแน่เราค่อยๆจัดไปทีละตัวนะครับ เหลืออีก5ตัวนั่นเองแหมอัดยาสักหน่อยชิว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  สงสัยจะจบแน่นโอ้เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหโดนครับโดนโอ้เรียบร้อยโอ้โห ตายเลยฮะโอ้โหโดยสรุปนะครับ PUBG ตานี้กับ Xiaomi12 เนี่ยถือว่าเยี่ยมยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับ อย่าลืมครับมีโปรโมชั่นเด็ดๆยังไงก็เข้าไปดูนะครับสำหรับค่ายมือถือต่างๆนะคุณอาจจะได้ Xiaomi12 นะครับในราคาประมาณสักหมื่นนิดๆเท่านั้นเองครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ BumpUpIT ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ